3 สิ่งที่เราหลงลืมเกี่ยวกับความรัก ต้นฉบับภาษาอังกฤษจาก YMI ความรักคือกริยา ประโยคนี้อยู่ในเนื้อเพลงของจอห์น เมเยอร์ เป็นชื่อหนังสือของแกรี่ แชปแมน และยังเป็นชื่อภาพยนตร์ในปี 2014 อีกด้วย แต่ความหมายที่ทั้งบทเพลง หนังสือ และภาพยนตร์ต้องการจะสื่อออกมาก็คือ ความรักที่แท้จริงต้องมีการกระทำ ไม่ใช่เพียงแค่ลมปาก ฉันเห็นด้วยอย่างยิ่ง เหมือนที่ในพระคัมภีร์เขียนว่า อย่าให้เรารักกันด้วยคำพูดและด้วยปากเท่านั้น แต่จงรักกันด้วยการกระทำและด้วยความจริง ในพระบัญญัติข้อใหญ่ของพระเจ้าได้อธิบายถึงความรักที่รวมไปถึงทุกส่วนในความเป็นมนุษย์ของเรา จงรักพระองค์ผู้เป็นพระเจ้าของเจ้าด้วยสุดจิตสุดใจของเจ้า และด้วยสุดความคิดของเจ้า จงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง แต่หลายครั้งฉันเองก็เหนื่อยหน่ายกับความพยายามที่จะรักคนอื่น บางครั้งก็รู้สึกเหมือนตัวเองตีสองหน้า เมื่อต้องทำใจดีกับคนที่ฉันไม่ค่อยจะใยดีเท่าไหร่ คุณเคยรู้สึกแบบนี้บ้างไหม คำพูดที่ปราศจากการกระทำนั้นว่างเปล่าก็จริง แต่การกระทำนั้นก็ต้องมีเหตุผลด้วย อย่างที่อาจารย์เปาโลเขียนไว้ในพระธรรม1โครินธ์บทที่ 13 ข้อที่ 3 ว่า แม้ข้าพเจ้าจะสละของสารพัดหรือยอมให้เอาตัวข้าพเจ้าไปเผาไฟเสีย แต่ไม่มีความรักจะหาเป็นประโยชน์แก่ข้าพเจ้าไม่ เหตุผลของการแสดงความรักนั้นสำคัญพอๆกับวิธีที่เราแสดงมันออกมา 1. ความรักเกิดจากพระเจ้า พระคัมภีร์เขียนไว้ว่า ท่านที่รักทั้งหลาย ขอให้เรารักซึ่งกันและกัน เพราะว่าความรักมาจากพระเจ้า และทุกคนที่รักก็บังเกิดมาจากพระเจ้า และรู้จักพระเจ้า และพระเจ้าทรงเป็นความรัก ความรักที่เรามีต่อพระเจ้าและคนรอบข้าง นั้นถือเป็นผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์ เมื่อเรายอมจำนนชีวิตของเราต่อน้ำพระทัยของพระองค์ 2. ความรักควรเป็นแรงจูงใจในทุกการกระทำของเรา ในพระธรรมยอห์นบทที่ 3 ข้อ 16 เพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลกจนได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์ เพราะพระเจ้าทรงรักเรา พระองค์จึงส่งพระบุตรของพระองค์ลงมา แรงจูงใจอันนี้มั่นคงไม่เคยเปลี่ยนแปลง ด้วยเหตุนี้ความรักของพระเจ้าจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้เราประกาศและทำดีต่อคนอื่น เพื่อที่คนเหล่านั้นจะมีโอกาสเชื่อและได้มีประสบการณ์ชีวิตที่ครบบริบูรณ์ในพระองค์เช่นเดียวกัน แรงจูงใจอื่นๆจะทำให้ความรักของเราขึ้นขึ้นลงลงและฉาบฉวย 3. ความรักไหลล้นจากความปิติยินดีที่ได้รู้จักและเชื่อฟังพระเจ้า เป็นไปไม่ได้ที่เราจะรักโดยไม่มีพระเจ้า เพราะพระเจ้าเป็นต้นกำเนิดของความรัก และถ้าเราไม่รับเอาความชื่นชมยินดีในการรู้จักและเชื่อฟังพระเจ้าแล้ว เราจะสัมผัสกับความรักของพระเจ้าได้อย่างไร พระเยซูคริสต์ทรงแสดงออกถึงความปลื้มปิติที่ได้เชื่อฟังพระเจ้า พระองค์ทรงอดทนต่อบททดสอบที่ทุกข์ทรมานบนไม้กางเขน เพื่อความรื่นเริงยินดีที่ได้เตรียมไว้สำหรับพระองค์ เป็นความยินดีที่ได้ทำภารกิจที่พระบิดามอบให้สำเร็จ นี่สิคือการกระทำด้วยความรักที่พระองค์แสดงออกมา และทรงรู้สึกปลาบปลื้มที่รู้ว่าพระเจ้าทรงพอพระทัยพระองค์แล้ว เราควรเอาพระเยซูเป็นแบบอย่างเมื่อเวลาที่เราตกอยู่ในอันตรายของความท้อแท้และเหน็ดเหนื่อย ทุกวันนี้ฉันก็ยังคงพยายามทำตัวน่ารักกว่าเดิม ฉันอธิษฐานขอให้พระเจ้าประทานความชื่นชมยินดีในพระองค์ให้ฉันเป็นอย่างแรก และให้ฉันยึดเอาไว้ให้เหมือนกับสมบัติล้ำค่า ฉันเชื่อว่าเมื่อเป็นเช่นนั้น ความรักของฉันจะส่งต่อไปยังผู้อื่นได้ ไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัว เพื่อน เพื่อนร่วมงาน หรือใครก็ตามที่ฉันพบเจอ และฉันขอให้สิ่งนี้เป็นคำอธิษฐานของคุณด้วยเช่นกัน